สวัสดีครับ พบกับวิแคะหุ้น EP สอง นะครับ วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม หกสาม นะครับ ซึ่ง อี พี นี้เราจะมาวิแคะ เอส ที จี ที Advanced เอส ซี บี เอส เอ เค Delta พี ที อี พี บี บี แอล ที เอ็ม บี เอส ซี จี พี แล้วก็ Mint นะครับ มาเริ่มต้นกันที่ เอส ที จี ที นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม ไซด์เวย์นะครับ ก็แนวรับที่ หกสิบเก้าจุดสองห้า เอาอยู่นะครับ รับอยู่นะครับ นั่นหมายความว่าอะไร ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ แปดสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ แปดสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์นะ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หกสิบเก้าจุดสองห้า นะครับ ตัวถัดไป Advance เป็นแนวโน้ม ไซด์เวย์อยู่ในกรอบ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ตอนนี้ก็ ยังยังไม่ไปไหนมาไหนนะครับ ตัวนี้คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดห้า นะครับ เอช เอ เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวนะ นั่นหมายความอะไรคือยังสลับกันไปมาแบบนี้ก็เป็นแนวโน้มไซด์เวย์นะ ใน time frame ย่อยนะครับ ใน time frame นาทีนะ ก็ภาพใหญ่ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ถือต่อไปนะครับสำหรับ Advance นะ ตัวถัดไป เอส ซี บี นะครับ เป็นแนวโน้ม ไซด์เวย์อยู่ในกรอบ หกสิบ บาทถึง เก้าสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ แปดสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์นะ แล้วก็ลุ้นให้เขาสามารถยืนเหนือ เก้าสิบสองจุดห้า ให้ได้นะครับ เพื่อไปทดสอบที่ หนึ่งร้อย หนึ่ง บาทนะครับ ตัวถัดไป เอส เอ เค กลับตัวแล้วนะครับ กลับตัวแล้วเนาะ ใน time frame ห้า นาทีนะ อันนี้ใน time frame ห้า นาทีนะครับ มากลับตัวท้ายตลาดนะ ขึ้นยืนเหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นั่นหมายความว่าอะไร ก็มีโอกาสขึ้นนะครับต่อเนาะ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ แปดสิบแปด บาท สี่สิบ สตางค์นะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ เก้าบาท ห้าสิบ นะ ถ้าผ่าน เก้าบาท ห้าสิบ ก็มีโอกาสไปที่ เก้าบาท ห้าสิบห้า นะครับ ตัวถัดไป Delta มีสัญญาณการขายแล้วนะครับ วันนี้ก็คือ เอช เอ เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงนะครับ เออ ก็แสดงว่ามีการขายทำกำไรนะ คนที่มีของที่ยังไม่ได้ขายก็วาง stop loss ไว้ที่ สามร้อยยี่สิบสอง นะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ สี่ร้อยหก บาทนะครับ ตัวถัดไป พี ที อี พี เป็นแนวโน้ม ไซด์เวย์อยู่ในกรอบ เจ็ดสิบห้า บาทถึง หนึ่งร้อยเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์นะ มีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์นะ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อย บาทละกันนะครับ ตัวถัดไป บี บี แอล เป็นแนวโน้ม ไซด์เวย์อยู่ในกรอบ เก้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ คนที่มีของก็ถือต่อไปวาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด บาทนะครับ อืม เนาะ เอช เอ เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียว นั่นหมายความว่าอะไร ไม่อยากลงนะครับ เออ อยาก อยากขึ้นต่ออยู่นะครับ ก็ เปลี่ยนสีเลยนะสำหรับ บี บี แอล ตัวถัดไป ที เอ็ม บี เหมือนกัน กลุ่มแบงค์นี่เปลี่ยนสีทุกตัวนะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ แปดสิบ สตางค์ถึง หนึ่งบาทสามสิบเอ็ด สตางค์นะครับ คนที่มีของก็ วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งบาทสิบเจ็ด สตางค์นะครับ อืม แนวต้านก็อยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่งบาทสี่สิบ นะครับ ตัวถัดไป เอส ซี จี พี นะครับ เป็นแนวโน้ม sideway up มีแนวรับอยู่ที่ สี่สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ แนวต้านอยู่ที่ สี่สิบสี่บาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับ เอช เอ เป็นสีแดงแบบนี้ หมายความว่าอะไร มีโอกาสลงไปทดสอบที่ สี่สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ คนที่มีของก็ อย่าให้หลุด สี่สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับของ อี พี สอง ก็คือตัว มิ้นนะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะ มีแนวรับอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า แนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ คนที่มีของก็อย่าให้หลุด ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า เนาะ โอเคครับ อี พี สอง ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ